สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ เพื่อนพ้องน้องพี่นะครับ ทุกภาค ทุกจังหวัดนะครับ ที่รับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้ก็พบกันในเช้าวันอาทิตย์นะครับ ซึ่งวันนี้ผมเองก็มีภารกิจนิดหน่อยนะครับ ก็พอดีว่าบังเอิญเพื่อนๆนะครับ ก็ได้ขอแบ่งพัน แบ่งปันนะครับ ท่อนพันมานะครับ ก็เป็นอ้อย สายน้ำผึ้งนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็ เข้ามาตัดให้นะครับ ก็ไม่ไม่ไม่มากไม่มายนะครับ แค่สี่ห้าสิบท่อนนะครับที่ ขอแบ่งเข้ามา เพราะว่าผมเองก็ยังไม่ได้เปิดขายเป็นทางการนะครับ ตอนนี้เพราะว่าอ้อย นะครับ ก็ยังเล็กอยู่นะครับ รุ่นก่อนก็ตัดไปหมดแล้วนะครับ ส่วนที่พอตัดได้นะครับ ที่พอจะแบ่งท่อนพันธุ์ให้กับเพื่อนได้นะครับ ตอนนี้ก็ มีอยู่แค่ นะครับ สามสี่กอนะครับสามสี่กอ นะครับ สามสี่กอ นี่นะครับ สามสี่กอนี้นะครับ นอกนั้นก็ ยังเล็กอยู่นะครับ ก็ ต้องรอกันนิดหนึ่งนะครับ แต่ทีนี้ก็แบ่งขอแบ่งมาแค่สี่ห้าสิบท่อนนะครับ ก็ไม่เป็นไรผมก็มา อ่าก็ มาตัดให้ นะครับ ทีนี้ก็ ไหนๆนะครับ ก็มาตัดอ้อยสายน้ำผึ้งกันแล้วนะครับ ก็ บังเอิญว่าก็มีหลายท่านด้วยกันนะครับ ที่ว่าก่อนหน้านี้ก็ได้สั่ง ซื้อไปจาก สวนของผมนะครับ อ้อยสายน้ำผึ้งก็หลายเจ้าด้วยกันนะครับ ทีนี้ก็ หลายๆเจ้า ก็โทรมาสอบถามนะครับ หลังจากที่ปลูกไปแล้ว บางคนก็ สามสี่ เดือน นะครับ สี่ห้า เดือน บางคนก็ เจ็ดแปด เดือนแล้วนะครับ ก็โทรมาสอบถามนะครับ ในเรื่อง ก็ส่วนมากว่า จะตัดกันได้หรือยังแก่หรือยัง อ้อยดูแบบไหนถึงจะตัดได้นะครับ นะครับ ผมก็เคยอธิบายไป เมื่อ นานแล้วนะครับ ก็ถ่ายคลิปแรกๆอธิบายเรื่องอ้อยสายน้ำผึ้งนะครับ ว่า ช่วงไหนช่วงทำพันธุ์ช่วงไหนช่วงที่ว่าสามารถทำคั้นน้ำได้นะครับ ก็หลายๆท่านก็ยังมอง มองไม่ออกนะครับว่า เขาสียังไงนะครับ หรือว่าอายุกี่เดือนหรือว่ายังไงที่ว่าจะคั้นน้ำได้นะครับ ไอ้นี้นะครับก็จะบอกท่านผู้ชมนะครับ บางครั้งนะครับ อ้อยเนี่ยเราไม่สามารถที่ว่า จะกำหนดได้ว่าแปดเดือนเป๊ะเก้าเดือนเป๊ะหรือว่าสิบเดือนเป๊ะมันถึงจะหวานถึงจะ ตัดน้ำได้นะครับ เราก็จะ คำนวณเป๊ะๆแบบเดือนนะครับ บางครั้งก็ลำบากเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันจะไม่เป๊ะๆทั้งหมดนะครับเพราะว่า มันแล้วแต่ บางทีนะครับก็แล้วแต่สภาพดินฟ้าอากาศ แล้วแต่สภาพปุ๋ย นะครับที่เราใส่หรือว่าสภาพดิน นะครับ ที่เราปลูก ว่าเป็นดินร่วนดินทรายหรือดินเหนียว อะไรแบบนี้นะครับเพราะอายุอ้อยเนี่ยเขาก็จะไม่เหมือนกันไม่เท่ากันนะครับ จะกำหนดเป๊ะๆแปดเดือนหรือเก้าเดือน นะครับมันก็ไม่สามารถกำหนดได้นะครับ เพราะฉะนั้น นะครับอ้อยสายพันธุ์อื่นนะครับอาจจะเป็นสุพรรณ ห้าสิบหรือว่าสายพันธุ์อื่นบางท่านก็อาจจะรู้อยู่แล้วว่าอายุเท่าไหร่แล้วก็สี เปลือกเป็นยังไงนะครับเปลือกอ้อยเป็นยังไงที่พร้อมที่จะคั้นน้ำนะครับ ก็หลายๆคนก็รู้กันแล้วนะครับ แต่ทีนี้บางบางท่านนะครับก็ยังไม่รู้นะครับ ว่าอ้อยสายน้ำผึ้งนะครับช่วงไหน ช่วงทำพันธุ์ช่วงไหน ที่จะคั้นน้ำได้นะครับก็วันนี้ผมก็อธิบายให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับในนี้ก็คือ สายน้ำผึ้งนะครับตอนที่ว่า ต้นอ่อนๆนะครับพร้อมที่จะทำพันธุ์นะครับนี่ก็คือ นี่แหละครับ ก็จะอยู่สภาพแบบนี้ นะครับขึ้นมาแรกๆ สามสี่ เดือนแรกก็จะสีแบบนี้แหละครับก็คือก็จะมีแป้ง นะครับที่ลำของเขานะครับแป้งขาวๆนะครับ แต่ทีนี้ถ้าเราขูด นะครับ อ ของเขานะครับนี่คืออ่อนก็จะออกขาวๆแบบนี้เลยนะครับ ขาวๆช่วง สองสาม เดือนแรก สามสี่ เดือนแรกนะครับ พอหลังจากนั้นนะครับสีขาวๆนี้เขาก็จะเริ่มหายไปนะครับ ย่างไปเดือนที่ห้าที่หกอะไรแบบนี้นะครับสีขาวๆก็จะหายไปนะครับ เนี่ยนะครับจะเริ่มหายแล้วก็จะกลายเป็นเป็นสีม่วงนะครับ สีม่วงเขาจะอยู่ข้างในเนี่ยเขาจะเห็นชัดนะครับถ้าตอนที่ว่าแป้งขาวๆออกไปแล้วนะครับ นี่นะครับเหมือนอย่างท่อนบนนี้นะครับก็ยังเป็นแป้งสีขาวอยู่นะครับ แต่ทีนี้พอเริ่มมาข้างล่างนะครับ เห็นนะครับ พอเริ่มข้างล่างเนี่ยก็ ก็จะเริ่มเปลี่ยนสีนะครับเป็นสีม่วงนะครับ เริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีม่วงแล้วก็จะเริ่มนะครับ พอเขาเริ่มแก่ นะครับจากสีม่วงเนี่ยนะครับเขาก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ เปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ นี่นะครับที่โคนอ่า นี่เห็นจะชัดนะครับที่ว่าเขา โคนเขาแก่กว่าเนี่ยเขาจะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับแต่ว่าส่วนข้างบนก็ยังกลายเป็นสีม่วง แล้วก็บนสุดนะครับ บนสุดเนี่ยก็ อาจจะสีม่วงแล้วก็จะมีแป้งนะครับคลุมอยู่นะครับ อันนี้ธรรมชาตินะครับ ทีนี้ นะครับ พอนานไปนานไปนะครับ ก็จากสีจากแป้งสีขาวเป็นสีม่วง พอต้นเริ่มแก่นะครับเริ่มแก่เนี่ยเขาก็จะกลายเป็นสีแดงนะครับนี่สีแบบนี้นะครับ ที่เอาดูชัดๆนะครับ ท่านผู้ชมครับก็จะได้ไม่สับสน พอเริ่มเป็นสีแดงแล้วนะครับ อ่าก็เรียกว่าม่วงแดง นะครับเป็นม่วงแดง นะครับม่วงแดงทั้งลำนะครับสมมติว่าเป็นม่วงแดงทั้งลำ อาจจะอายุแปดเดือนเก้าเดือนสิบเดือนก็แล้วแต่นะครับ พอเป็นม่วงแดงทั้งลำนะครับนั่นก็คือเราก็ สามารถที่ว่าจะตัดคั้นน้ำได้แล้วนะครับ ส่วนถ้ายังเป็นสีแบบนี้อยู่นะครับก็คือสีม่วงแล้วก็สีขาวอะไรแบบนี้ นะครับก็ ต้นเขาจะอ่อนนะครับก็ยังตัดไม่ได้นะครับ ตัดไม่ได้เราก็ให้สีของเขานะครับก็เป็นม่วงแดงทั้งลำนะครับ พอเขาโตเต็มที่เขาจะกลายเป็นม่วงแดงทั้งลำนะครับ อันนั้นก็คือเราก็สามารถที่ว่า จะตัดมาคั้นน้ำได้นะครับ ก็ ท่านก็สังเกตสีนะครับเพราะว่าเหมือนที่ผมพูดไปนะครับว่าบางครั้งเราจะกำหนดแปดเดือนเก้าเดือนสิบเดือนเป๊ะๆไม่ได้นะครับ ก็อยู่แล้วแต่แต่ละภาคแต่ละพื้นที่นะครับดินฟ้าอากาศ ไม่เหมือนกันนะครับ น้ำปุ๋ยก็ไม่เหมือนกัน นะครับ บางครั้งอ้อยนะครับที่ว่ามันอยู่ที่ ชื้นที่แฉะ นะครับโดยเฉพาะ อ้อยที่อยู่พื้นที่แบบนี้นะครับก็จะหวานช้ากว่านะครับที่โคกที่ดอนนะครับ หรือว่าพอแล้งนานๆนะครับคือน้ำไม่ขังเนี่ย อ้อยเขาก็จะหวานเร็วนะครับ ถ้าดินชื้นดินแฉะน้ำขังหน่อยเนี่ยก็จะช้ากว่า นะครับอันนี้ก็เป็นธรรมชาติเลยนะครับเพื่อนๆครับ นะครับก็วันนี้ก็ อธิบายให้ฟังให้ดูกันแค่นี้นะครับสำหรับอ้อยสายน้ำผึ้งก็หวังว่าคงจะพอเข้าใจกันบ้างนะครับมีอะไรก็สามารถสอบถามกันมาได้นะครับ คอมเมนต์หรือว่าแอดไลน์มาทักพูดคุยกันได้นะครับท่านที่สงสัยอะไรนะครับ ไปพบกันใหม่คลิปหน้านะครับตอนนี้เดี๋ยวก็จะถัด ตัด พันอ้อยให้ เพื่อนๆกันก่อนนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ